I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I.
ไม่ว่าลอยเลย เฮ้ย พี่ฝนแฟนผมน่ารักไหม ไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วย
มาเป็นคนผู้ให้บ่มีไฟมาสนใจคนได้น้อยเศร้าใหญ่บ่มีผู้ใดมาจีบเลย เป็นคนธรรมดาบ่แม่เฮ็ดนาเด้อไอายเออสิไปสิได้บ่นอจะไปกาจะไปดันจะไปกาจะไปกอไปอีแม่
คอยบอกเกี่ยวเด้
บ่เกี่ยวเด้อ
อบอก
บ่เคยเจอผู้สาวเข้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมา
มาถอนกาว่าเมาสิมือนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เธอกลับเข้าไปไปไปแค่ออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาจิบเมาเกือบคือเขาโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวก็ยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โดทันตั้งใจว่าที่เมากระดกเหล้าเพียวเพียวเกือบคือใสเดียวคอยกระเสียวสันหลังถึงแม้จะเป็นตาสังและแท้นอน้องละอยากให้เจ้าเศร้าซา
สายว่าเล่นแล้วเนี่ย
อย่าไปเฮ็ดน้ำคนหนึ่ง
One two three ไป
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉันในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ ขอตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
สุดยอดครับผมสุดยอดครับ
จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
อยากหยุดหัวนมเธอข้างนี้ แล้วก็ข้างนี้ แล้วก็ปีของเธอให้มัน พร้อมกับส่งสัญญาณให้เริ่มได้เลย
อ้าวไป
แต่แล้ว
น้ำของเธอก็ไหลมาในพริบตา เมื่อมีคนนั้นหนึ่งเดินเข้ามารีบใส่เสื้อผ้าแล้วจากไป ก็เลยต้องชักว่าว บ้าเป็นเต้วเลย
ขอบคุณที่เข้ามาเป็นเรื่องราวในชีวิต ที่ไม่คิดว่าเรื่องของเราจะจบลงง่ายได้ แม้จะรู้สึกว่ามันเร็วเกินไป แต่คงทำอะไรไม่ได้ อีกแล้วอย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ยังตาถึงในใจพี่ไม่ไหวนานแค่ไหน อย่างน้อยน้อยพี่ก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมายขอขอบคุณที่เข้ามา เป็นรอยยิ้มในวันที่ท้อในวันที่ไม่มีใครโยก
ส่งพี่เหลา
ในวันที่ใจลา แม้วันที่เลิกกันไปจบด้วยการจากลาแต่มันเป็นเรื่องดีที่สุดในชีวิต จะอยู่ได้อย่างไร เพราะเธอมีแค่คนเดียวฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ที่ฉัน รู้ไหมก็เพราะฉันรักเธอ เพราะเธออยาก
เยี่ยมเลยแกดีดี
ฉันอยากเจออยากพบเธอ ใจของฉัน ฉันยกให้เธอเสมอ ยกให้เธอตั้งแต่ ต้นเลย
อยากเธอน่ารักกว่านี้ได้ไหม อยากทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าเธอไม่รู้สึกแบบนั้นก็ฆ่ากันให้ตายเลยเถอะ